นั่งสบายปั่นได้นานไม่ปวดหลัง เข้าออกง่ายปลอดภัยไม่ต้องยกขาข้าม จักรยานเอนปั่นรุ่น RB3 จากร้าน Homefittools จักรยานที่ถูกสร้างมาเพื่อเน้นความสบายและปลอดภัยเป็นหลัก ทางเข้าจึงถูกทำให้เสมอกับพื้นมากที่สุด เพื่อง่ายต่อการใช้งาน ไม่ต้องก้าวขึ้นลงให้ลำบากเหมือนจักรยานทรงอื่นๆ พนักพิงเป็นตะข่ายนุ่มสบายระบายเหงื่อได้ดี เบาะนั่งใหญ่เป็นพิเศษรองรับได้ทุกสรีระของผู้นั่ง มีที่วัดชีพจรตรงมือจับ พร้อมตัวปรับระดับที่นั่งให้ได้ระยะในการปั่น แรงต้านเป็นแบบแม่เหล็กปรับได้ถึง 15 ระดับ นิ่งเงียบไร้เสียงรบกวน หน้าจอขนาดใหญ่อ่านง่ายบอกฟังก์ชันมากถึง 7 รูปแบบ มาพร้อมที่วางมือถือขนาดใหญ่ ไว้ดูหนังฟังเพลงระหว่างออกกำลังกาย เคลื่อนย้ายง่ายมีล้อเลื่อนพร้อมที่จับ โครงสร้างเป็นเหล็กอย่างดี รับน้ำหนักได้มากถึง 150 กิโล ใช้งานได้ทั้งในบ้านและใน sport club โปรตอนนี้ผ่อนได้นาน 0% 3-10 เดือน รับประกันให้อีก 1 ปี ซ่อมฟรีตลอดอายุประกัน ลองสินค้าจริงได้ที่ร้าน Home Fit 2 เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม